โรคติดโทรศัพท์มือถือไม่ได้เกิดขึ้นกับเด็กและเยาวชนเท่านั้น ยังเกิดขึ้นได้กับคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายอีกด้วย จะสังเกตได้ว่ามีผู้ปกครองจำนวนไม่น้อยที่ติดโทรศัพท์ จนบางครั้งอาจจะละเลยการดูแลลูก ซ้ำร้ายกว่านั้น ผู้ปกครองเองก็ให้ลูกเล่นโทรศัพท์ด้วย เพื่อจะได้ไม่ต้องรบกวนเวลาของตัวเอง ปัญหาผู้ปกครองติดโทรศัพท์นั้นส่งผลกระทบไปถึงเด็กๆเป็นอย่างมาก เพราะอาจกระทบต่อความสัมพันธ์ในครอบครัว อาจทำให้ขาดการติดต่อสื่อสารพูดคุยกับลูกเพราะมัวแต่เล่นโทรศัพท์ และยังเป็นตัวอย่างไม่ดีให้กับเด็กๆอีกด้วย การศึกษาล่าสุดตีพิมพ์ใน Translational Psychiatry พบว่านิสัยติดเล่นโทรศัพท์มือถือของพ่อแม่นั้น สามารถส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อการพัฒนาสมองของลูกได้ ยิ่งถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกเล็ก ยิ่งต้องให้ความสำคัญต่อการสร้างรากฐานของลูกในช่วงปฐมวัย และรากฐานที่สำคัญที่สุดคือการกระทำซึ่งหมายถึงแบบอย่างที่ดี ดังนั้นผู้ปกครองทุกคนควรพึงระลึกเสมอว่า การดูแลลูกนั้นเป็นหน้าที่หลัก ควรกำหนดเวลาของตนเองในการเล่นโทรศัพท์มือถือเพื่อทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัว ควรสร้างกฎกติกาครอบครัวมิใช่เฉพาะของลูก ให้สมาชิกในครอบครัวมีกฎกติการ่วมกันภายในบ้านให้เหมาะสม ไม่เช่นนั้นปัญหาทั้งหมดก็จะตกอยู่กับลูกของคุณเอง รู้เท่าเอาไว้กัน รู้ทันแล้วแก้ ดีกว่าสายเกินแก้ เพราะจะแย่จนแก้ไม่ทันนะครับ